เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่โกโก้นะ วันนี้ก็อัปเดตใหม่ เรียบร้อย ฮาโลวีนจบ ใช่ ฮาโลวีนจบ ก็ผมจะมาทัวร์อัปเดตนี้เลยอ่ะ ก็นี่คือผมก็เปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดตอน 5748PO กัน นี้มาเล่น ID 5748P โอเค ตัวที่ได้มาก็เป็นตัวของ 5748PO อะนะ แต่ที่มันเพิ่มมาก็มี ตัว delete เป็นเอกเลยอะต้องฟักไข่ออกมา ที่เป็น exclusive ด้วย mythical legendary คือเขาก็เข้าใจนะแบบว่าแบบ auto มาทั้งหมดใช่ปะ พวกนี้สิ่งที่ว่ามา alien pet alien lab alien forest 3 new egg 2 new mythical คิวพิกซัส pet giant alien chest diamond cap race interface upgrade auto delete addition balancing วีน โอเวอร์มอไม่รู้ ก็ให้เก็บไปดูนะ จะมี skill แม็กเลตนะ เดี๋ยวคือมารีวิวนี้ก่อนคือก็จะไม่สามารถเข้าไป ตีหีบอันนี้ได้อะนะ คือแบบจน ทีนี้ก็ฟาร์มมานิดหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยไปดูดี5748PO กันเลยนะ มีแต่สัตว์เก่าๆ ไปเลย คุณผู้ชมครับถึงผมจะฟักไข่ไม่ได้เพราะกระเป๋ามันเต็มนะครับ ผมจะมาฟิวส์กันนะ เผื่อได้เอเลี่ยนเพชรที่โหดกว่าเดิม คือผมก็เรียกได้ว่าทำแบบ ก็เป็นภารกิจการเก็บ อะไรวะ เก็บสัตว์ฮาโลวีน ซึ่ง เราจะมาฟิวอโกนี่กันนะครับ3ตัว เฮเลียนอาร์เชนี ก็ไม่รู้สินะ4ตัว legendary เฉยเลยคุณผู้ชม ไม่เข้าใจ ผมได้ legendary เฉยเลย มีโบอินอะสเปซชิพ ชื่อแบบโอ้โห ให้อ่านมันก็เครียดไปหมด มีบู บูบูบูบ้าบ้าบอโอเค งั้นเราไปรีวิวกันดีกว่านะ ก่อนอื่นไปดักเทก่อน รีวิว dark matter เพื่อไม่ต้องรีวิวได้ไหมอัปเดตก่อน เพจเรดี้ ตีไป2ตัว เก็บสะสมเฉยๆนะซอมบี้คอจิ อันแรกนะครับ ราคาก็จะเป็น 8.25M ถือว่าเพลียทีเดียวเลยครับ ไม่กระเตื้องเลย ก็ skill ที่มันมีรถ magnet ใช่ป่ะ ดูดเข้าไป ซื้อเลยครับ ถูกๆ เข้ามาขุดตรงนี้ครับ area นี้ขุดก่อน ขุดให้คุณผู้ชมดู ตัดผมมา โอเค เฮ้ยแล้วมาขุดตอนอัดคลิปเลยนะ นี่ก็40 ปีนี่ก็มีเป็นอันเล็กๆนะครับ นี่ก็ damage ก็ค่อนข้าง ขุดแบบเอ้ยเสียงกากชะมัดเลย ทำไมไรตัวนี้จองไว้ก่อน โอเค 43 อันนี้ก็80 billion นะ ก็ถือว่ากากเลยทีเดียว นี่ก็29 billion กากเหมือนกันนะ ก็จากเอเชียนี่ผมขุดได้ไหมเนี่ย แต่แป๊บนะก่อนอื่น ปลดล็อกไว้เลย ที่ช็อป ก็คือ แลบเอ็กอะไรพวกนี้ที่ก่อนหน้านี้ปลดล็อกได้มันจะไม่ปลดล็อก เราจะต้องมาปลดล็อก เอเลี่ยนแลบตรงนี้อ่ะ ซึ่งผมก็ว่าคุณผู้ชมก็ไม่ได้ปลดล็อกกันไป แบบเห็นแล้วก็ปลดล็อกอ่ะ อันนี้เล็ก80 billion จะมีอันใหญ่ปะ อันนี้อันใหญ่208 billion โอเค มันง่ายตรงที่สัตว์เรามี skill magnet อ่ะ อันนี้ก็ปลดล็อกไปเลยครับ72 ล้าน เดี๋ยวก่อนลองดูหน่อยดิ อันนี้ก็ของขวัญก็เยอะเลยทีเดียวนะ แต่คือสัตว์เลี้ยงฮาโลวีนมันก็ โหด ไม่ใช่ปกติคือ11 billion เลยเหรอ แล้วเราจะแยกเราขออนุ583 billion ได้เนี่ย อัดคลิปอยู่ อยู่แยก นี่ ก็200กว่า ส่วนถ้า78 POK ก็มายิงโง่ๆอยู่ตรงนี้นะ โอ้สัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ช่างมัน นี่ก็ขุดได้ดีเลยนะสัตว์เลี้ยงเก่า มารีวิวไข่กันก่อนนะ เอเลี่ยนพอลิจัดไป เพชรผมมันน้อย นะครับ Alien Egg damage ต่ำสุดอันนี้ผมเราเปิดใน POK และเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันนะ ตัวนี้ เมอร์ตู่เอก People the alien People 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 the alien People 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 อ๋อกรีบูไม่ใช่ อันนี้จะเป็นบีบูนะ นี่ไงบรีบู ที่ก็เปิดให้ดูแหละ เท่านี้ แต่เดี๋ยว เปิดนี้ก็น่าจะคุ้มกว่า ส่วนอันนี้ล่ะ คือก็สำหรับ เดี๋ยวนี้ก็เปิดไม่ได้นะ Jelly alien very good damage เริ่มต้นมันเท่าไหร่วันนี้ หาไม่เจอ500 500กว่าเลยเหรอ อยู่ไหน โอ้ออกแป๊บ อ๋อ นี่ ก็ถือว่าเพลียเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับ เราก็มาดูเหรียญนี้ก็ 11 billion อย่างต่ำอ่ะ นี่2 billion 2 billion 28อ๋อ ก็จะมี3ระดับนะ ของขวัญก็โอเค ทำได้ดีอยู่นะ คือผมก็มีเงินพอ ก็ AFK ฟาร์มานะ เหมือนกันเลย ดูซิเลือดเท่าไหร่ เลือดเต็มก็น่าจะ500,000 500,000นะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิด 500,000 trillion Area ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่ะ เฮ้ยผมเริ่มน้อยลงแล้ว ดูดิเราจะขุดได้เท่าไหร่ต่อครั้ง 1M กับ882เพชรใช่เปล่า 1.26M ใช่ 1.26M เลยนะคุณผู้ชม ดูซิม้าผมต้องรออีกกี่วัน อันนี้5 ชั่วโมง อันนี้อีก2 วัน ระหว่างนี้คือกระเป๋าผมก็เต็มไปแล้ว แต่ผมอยากรู้จริงๆทำไมซอมบี้คอจีแบบ dark matter มันไม่มีรูปเหรอครับ มันคือ limited pet อัน epic นั่นเองนะครับ Witch Cat ก็เช่นกันนะ ไม่ว่าจะเอเรื่องยังไงแต่มันก็ดูดีอะ Hand me for food you can delete it later ไม่ผมไม่ add ผมเป็นคนที่ ลืม delete คือก็ดูเอาไว้นะ เดี๋ยวผมว่าจะต้อง trade ไปดีอื่น โดยเฉพาะไอ้ซอมบี้คอจิสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เพราะคือ แป๊บนะมันมี auto hatch ที่ว่า150 Robux เฮ้ย35 billion ยี่ห่าว cat ไปดูดีว่า ผมไม่เข้าใจเพรสตันนะ diamond 4ทำไม diamond 5ไม่ได้หรอ นี่ก็ยัง diamond 5 Storm Dragon อยู่ในนี้ ดูโหดเฮ้ยเล่นซ่อนแอบได้เลยนะ จะไม่ค่อยเนียนเฮ้ยนี่เนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยคุณผู้ชม มาดู Exclusive กันก่อน Royalty Magnet Chest Breaker 3 Tech Coin 5โอ้โห คือถ้าผมมี Robux อ่ะผมคง ถ่ายไปแล้ว ผมไม่มี Robux คือแบบ <coughs> เรียกได้ว่า ผมก็อยากซื้อ แบบ15ตัวก็อยากได้อะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะผมก็ไม่เห็นเลยเพิ่มมา อ่ะนะ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปอาจจะมีตัดมาตรงกลาง ไปบาย
I'm out and all the time.